ผมชื่อโอนะครับ ก็เป็นเจ้าของร้านอยู่ร้านยางนะครับ CN Tire Racing ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4นะครับ ก็จำหน่ายล้อแม็กแล้วก็ยางรถยนต์นะครับ
Okay.
แล้วก็ช่วงล่างโหลดยกโช้คตัดอะไรพวกนี้ทุกอย่างครับ เกี่ยวกับล้อกับยางนะครับ
ยางที่อยู่นี่เป็นยางรุ่นอะไรครับ
เป็น ยาง NOS Speed Boost ก็ใช้มาพักหนึ่งแล้วก็ไซส์ยางบ้านนะครับสำหรับรถตัวสูงนะครับ265 ขนาด 265 60 18 นะครับยางบ้านนี่ก็คือยางที่แบบว่าเป็นไซส์ standard นะครับไซส์ standard ก็คือเบอร์ที่รถทั่วไปใช้กันเป็นไซส์มาตรฐานที่ออกจากโชว์รูมศูนย์ทั่วไปเนี่ยครับ
Okay.
นอกจากรถบ้านแล้วอะสมมติรถที่ต้องขนของนิดนึงล่ะของหนักมาสัก
ตันหนึ่งนะ
ตัน ตันเลยเหรอครับ
ได้ตันหนึ่งได้สบายๆเลยตามสเปคของยางตัวนี้110B นี่ได้เลยฮะตันหนึ่งถ้าขนทุกวันอ่ะอายุมันอาจจะ สั้นลงกว่าปกตินิดหน่อยแต่ถ้าเกิดสมมติใช้ทั่วไปน่ะก็คือตามอายุการใช้งานของเขาเลยนะครับปกติ
รถสายซิ่งเนี่ยมีเอาไปติดไหมพี่ที่ร้าน
มีนะเพราะเขามีสเปคของสำหรับ รถซิ่งเพราะว่ายางของ Speed Boost เนี่ยคือลายมันเป็นลายแบบลายยอดนิยมลายซิ่งอะแหละนะครับคือมีทั้งสเปคของรถที่ว่าสายแต่งนะครับรถโหลดนะฮะแล้วก็รถ standard size ธรรมดาพวกนี้มีครบเลยฮะก็เท่าที่ใช้มานะเท่าที่ใช้มา 2-3 เดือนนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ดีนะครับดีก็คือ 1 เสียงมันไม่ดังไม่หอนเพราะว่ารถมันก็จะมีเสียงอยู่แล้วนะเนื่องจากเป็นลายซิ่งนะครับลายซิ่งดอกสวยแต่ว่าแปลกนะ ของ NOS เนี่ยตัวนี้ค่อนข้างเก็บเสียงได้ดีนะครับแล้วก็เวลาเจอแอ่งน้ำเนี่ยก็คือมันจะไม่ค่อยเหินน้อยกว่าก็คือมันไม่ค่อยเหินเลยอ่ะขับลุยไปเนี่ยคือพวงมาลัยอยู่ยังไง ก็อยู่อย่างนั้นนะครับแล้วก็ระยะการเบรกเนี่ยค่อนข้างที่สั้นกว่าแล้วแต่ก่อนหน้านี้ผมใช้ยี่ห้ออื่นอยู่นะเป็นลายเดียวกันลายซิ่งนี่แหละแต่ว่าระยะการเบรกเขายาวกว่านี้คุณสมบัติของยางแต่ละยี่ห้อเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกันเท่าที่ผมใช้มานะไซส์265 60ที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ยนะครับระหว่างยี่ห้ออื่นกับยี่ห้อ NOS เนี่ยผมค่อนข้างประทับใจยี่ห้อ NOS มากเสียงนะครับเนี่ยในเราขับเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินเสียง ยางกับพื้นถนนเลย การใช้งานเนี่ยค่อนข้างนุ่มบางทีบรรทุกเนี่ยบางทีลงหลุมลงอะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยไม่กระด้างคือมันไม่กระเด้งขึ้นมาทันทีอ่ะมันค่อนข้างที่จะหนึบไปกับตัวรถ
Okay.
ผมเป็นคนขับรถเร็วในบางครั้งการเข้าโค้งเข้าอะไรพวกนี้ก็คือเอาอยู่อ่ะต่อถนนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะการเบรกอันนี้ประทับใจมากนะการเบรกก็คือเบรกในระยะที่สั้นกว่าปกติที่เคยใช้อยู่ยี่ห้ออื่นนะครับ ของ Speed Boost เนี่ย ลายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับรายละเอียดของยางเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่า Speed Drift นะครับเรื่องการเก็บเสียงเรื่องความนุ่มเงียบนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องรีดน้ำเนี่ยมันจะออกดีกว่า นะครับเวลาขับก็คือ ยางตัวนี้มันเหมาะกับรถที่แบบไซส์อย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือไซส์บ้านแล้วก็มีแต่งบ้างซิ่งบ้าง
หรือว่าเราเชียร์ไปเลยว่าเรา drift คู่กันเป็น
มันใช้ได้เหมือนกัน drift อ่ะส่วนใหญ่เขาจะออกแบบแนวที่แบบรถทำเครื่องมาแรงๆ Speed Drift เนี่ย tread wear มันน้อยกว่าคือมันจะหนึบกว่า
เห็นแรงนี่คืออะไร
tread wear ก็คือตัวเนื้อยางที่มันผสมอยู่ข้างในอะครับ มาถ้าน้อยหน่อยเนี่ยคือมันจะหนึบ เกาะถนน คือยาง NOS ตัวนี้เท่าที่สัมผัสนะแค่สัมผัสแรกนะก่อนที่จะใส่กดเนื้อยางดูอ่ะค่อนข้างที่จะแบบว่านิ่มกดเนื้อยางดูอ่ะมันจะไม่แข็งกระด้างก็ดูว่าน่าจะใช้งานได้ดีพอได้มาใส่แล้วได้ลองใช้จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆโอเคเลยนะครับถือว่าดีเลยดีในระดับที่ดีค่อนข้างดีมากก็คือแนะนำอยากให้ใช้กัน ยาง NOS นะฮะเป็นยางใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องโครงสร้างการผลิตเนี่ยทางบริษัท NOS เนี่ยเขามั่นใจในการันตีในคุณภาพของยางนะครับก็คือทั้งหมดเนี่ย120 วันแรกหลังจากที่ใส่ลงพื้นแล้วเนี่ยเขาเล่ากันหมดเลยบาดบวมแตกตาม120 วันเคลมได้เลยฟรีสแกนเข้าไปที่บาร์โค้ดนะครับแล้วก็ลงทะเบียนรับประกันได้เลยเขากล้าการันตีได้เลยว่าการรับประกันของเขาในยาวนานกว่าที่อื่นนะครับถึง120 วันนะครับแรกเลยบาดบวมตามหลังจากนั้นก็คือรับประกันเคลมปกติ สำหรับรีวิววันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะได้ยาง NOS-N1 Speed Boost หรือ Speed Drift ติดต่อได้ที่ร้าน CN Tire Racing สาขาพุทธมณฑลสาย 4 ก็ทางร้านเราเนี่ยนอกจากล้อแม็กแล้วก็ยางรถยนต์นะครับพวกช่วงล่างโช้คสตัดทุกอย่างนะครับทำได้หมดเลยถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับก็ลองทักเข้ามาในแฟนเพจ CN Tire Racing นะครับหรือเบอร์โทร 0909962392 ได้เลยนะครับก็ยินดีให้บริการครับผมสวัสดีครับ